แล้วก็ คู่ต่อไปสนามธงสีฟ้าก็จะเป็น ทีมแรงมาดูโปรแกรมได้ครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะ บอลหลุมเปิดขามาลุยเลยครับลูกนี้ไปได้ไหมลูกนี้ โอ้ภูริวัฒน์เขียวฤทธิ์
รู้บังประตูคน
ออกขวามาภูริวัฒน์เขียวฤทธิ์เปิด
บังประตูพอดีบังประตูพอดี
เริ่มดูย้อนหลังก็ได้ในวันหยุดนะครับดูเล่นๆกัน
ขออนุญาตผู้บรรยายนิดนึงนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังทีมที่สมัครไว้นะครับและยังไม่ได้จ่ายค่าสมัครพร้อมค่าประกันทีมนะครับรวมทั้งหมด 1,500 อย่างไรแล้วครับก่อนที่ท่านจะลงทำการแข่งขันนะครับกรุณานำมาชำระที่เจ้าที่กองในการด้วยนะครับ ทีมใดที่นะครับสมัครเข้าทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแล้วยังไม่ได้จ่ายค่าสมัครและค่าประกันทีม ซึ่งรวมกันทั้งหมด 1,500 บาท อย่างไรแล้วก็ก่อนที่ท่านจะลงทำการแข่งขันนั้น รบกวนมาชำระด้วยนะครับพร้อมใบส่งรายชื่อ นะครับเชิญผู้บรรยายต่อครับ
ขอบคุณนะครับช่วยประกาศเป็นระยะระยะด้วยครับ บางทีก็ดูบอลเพลินก็มันดี ฟรีคิกของห้วยแก้วจูเนียร์ครับ เราจะยึดแดงตาโหลด แดงตาโคตรนะ ยึดแดงตาโคตรยิงเข้าไปไหมตรงนี้ รับไว้ได้ครับ บอลหลุมผู้สาประตูสุรศักดิ์จ่าสอน เอาเหนียวเลยครับตรงนี้ผู้สาประตูฝั่งนี้ กิติทัศน์จันทบุตรครับ ประตู เสียกลับมาเลยนะห้วยแก้ว สุรศักดิ์พึ่งมา ยิงไกลครับไม่เข้ากรอบก็ลูกนี้ สุรวัฒน์ฉิมอ้อยครับ บอลหลุมขว้างเปิดมา ขวาเร็วเลยครับโยกหลอกสวยครับตรงนี้สิริทัศน์ขับรอบยิงเคลียร์ทิ้งออกมาเลยครับตรงนี้สุรศักดิ์ทิ้งมา โอ้จับไว้ให้ ติดเล็กยังได้บอลต่อครับตรงนี้สิริทัศน์ขับรอบ เปิด โอ้โหปฏิยาไวมากครับผู้สาวประตู หรือว่าคือด้วยเท้าเร็วมือรับไม่ได้ครับ ได้บอลบ้างครับทางฝั่งนี้ สุรศักดิ์พึ่งมา ล็อกโอ้ดูเลย อาจจะล็อกในหลังเท้าโดนเข้าในหลังฟาวฟรีคิกของทางฝั่งทีมห้วยแก้วจูเนียร์ครับ บอลนี่ ประเภท ชิงจังหวะชิงเหลี่ยมไหวพริบกันสุดๆเลยครับทุกคู่เลยครับ
วีรพงษ์บังผม
บอลลงมาเลยครับบอลหลุมจ่ายมาตรงนี้แต่แถวสองไม่ได้ครับ เปิดเตะเหมือนกันเบียดทิ้งมา เกี่ยวหนีได้ครับลูกนี้สุนทวัฒน์ชิงอ้อย ยังได้บอลอยู่ห้วยแก้วครับ พันธวัฒน์ของคำเปิดลูกนี้ ยังอยู่ที่สุรศักดิ์สิงห์มาพึ่งมาครับบอลหลุมตัดได้จ่ายมา อย่างได้ทั้งจังหวะสองของบอลหลุมครับสุรพงษ์ปานผู้มาเปิดแรงครับ เปลี่ยนตัวได้แบบฟุตซอลเรียกมาทางฝั่งนี้เลยครับ เพื่อให้ทีมสดตลอดเวลาเพราะทีมนึงแข่งหลายแมตช์ครับ คนใน ให้คนในออกมาก่อนนะ แบบฟุตซอล แต่ใช้กติกาบอล7 คนเนี่ย บอลหลุม อภิชัยเยี่ยมดี แรงเลยครับตรงนี้ เสียทิ้งออกไปได้ครับ สุชวัฒน์ชีพอ้อยของทางฝั่ง ห้วยแก้วจูเนียร์ ทีมไหนที่ยังไม่ส่งรายชื่อมารับไปส่งรายชื่อเลยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์เขียนสีเสื้อทีมด้วย ออกขวามา โยกกระชากไปได้ไหมลูกนี้ สิริทัศน์ ไปแล้วจังหวะโต้กลับบ้าง ชาเพชรสามัคคีชาทิต โดนแย่งครับ เปิดตัวผู้ตัดสินพนัสยิงกองให้ทางฝั่งทีม บอลหลวงได้ฟรีคิก ศิริศักดิ์จ่าสอนครับ ออกขวามา ยุทธพงศ์ยิงไกลครับโอ้โหประตูปากได้ครับยิงสวยปากเยี่ยมครับ เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน หมายเลข5ผู้สาประตูครับ กิติทัศน์จันทบุตรครับของ ห้วยแก้วจูเนียร์0-0โอ้โหสูสี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลบ้านหลุมจะมีมากกว่านิดๆแต่ว่าตั้งรับเหนียวแน่นครับ อย่างได้บอลเลยครับผู้สินบอก ตั้งใจดูที่เจตนาครับเล่นฟุตบอล หลอกได้ครับตรงนี้ยุทธพงศ์พุทธทองยุทธพงศ์ให้ตั้งมาพลิกได้ไหมตรงนี้กิติศักดิ์ยิงแม่ตรงนี้ โอ้โหเกือบไปครับ
เสื้อเขียวชื่ออะไรเสื้อเขียวชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร เปรมชัย
เปรมชัยขึ้นมงครับแม่ตรงนี้ ตัดยาวสวนกลับไปครับบ้านหลุม ได้บอลครับผู้สามตัวบ้านหลุม ธีรศักดิ์จ่าสอน สิงห์ดำสนามส้มครับสิงห์ดำ บ้านหลุมนี่ยังไม่ส่งรายชื่อนะ ทีมเอ แต่มุมของบ้านหลุมครับ โอ้มงเคลียร์ทิ้งออกไปครับผู้สินธนัทอินกองชี้ที่มุมธง ให้ทางฝั่ง ทีมบ้านหลุมได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง0-0อยู่ครับ สนามธงสีฟ้า เลือดหมูห้วยแก้วจูเนียร์สีเขียวบ้านหลุมมงมา เดี๋ยวไปครับเปรมชัย เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน ออกมาห้วยสระบกไก่แม่ตรงนี้ คิดเร็วทำเร็วครับแม่ น้ำหนักเกินไปนิดเดียวครับแต่ว่า ถือว่าจ่ายดีครับตรงนี้ เราแก้ใหม่ครับทางฝั่งทีม บ้านหลุมผู้สาประตูธีรศักดิ์จ่าสอน ธีรศักดิ์ออกขวามา ให้กับวีรพงษ์สาสิงห์ ให้กับ แกมชัยออกต้นมาบ้านหลุมโยกพลิกไปได้ไหม ไม่ได้ครับตรงนี้ โดนสกัด คู่ต่อไปสนามธงสีฟ้า ชัยโลด อะไร
เปล่า รถคันนี้ครับ เขาจะขยับประตูเขาจะออกครับ เนี่ยครับคัน
ประชาสัมพันธ์นะ ทะเบียนรถกจ 2615จอดขวางทางอยู่ครับพอดีรถก็ออกมาได้ฮะทะเบียนรถกจ 2615ครับสีขาวครับรถ
สุโขทัย
ทะเบียนรถสุโขทัยรถเก๋งสีขาวครับ จอดขวางอยู่ครับ0-0ครับ มาแล้วครับ ให้น้ำหนักดีมากครับตรงนี้ชาคิดล็อกมาลูกนี้โดนจิ้มทำลายจังหวะได้ครับ 0-0ถ้าเสมอต้องหาผู้ชนะโดยการยิงจุดโทษนะครับ ไปควบเดียวครับถึงเส้นบ้านหลุม ไปมาดูวีรพงษ์สาสิงห์เปิดเข้ามา โตมง อยากได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี้ ดุลชวัฒน์ชีพห้อยเปิดไปตรงนี้ ชาคิดไม่ทันครับตรงนี้ ชาคิดสามัคคี บ้านหลุม เริ่มเกมใหม่ เปิดให้เฉินชัยไม่ถึงครับ โอ้ชาคิดเปิดเสร็จบ้านหลุมได้บอลครับ ยุทธพงศ์ ลูกนี้ ไม่ได้ครับ
จักรพันธ์นำคนเลยเนี่ยจักรพันธ์ ไอ้หนูจักรพันธ์เนาะ นี่เป็นสุรพงษ์จักรพันธ์นำคนเลย
จักรพันธ์ลงไปได้งานแล้วครับ ผู้สิน ฝั่งนี้เป่านกหวีดนะครับสนามหนึ่ง เปิดมาหน้าโค้งสามตัวล็อกไม่ได้ครับกิติทัศน์ กิติทัศน์จันทบุตรวางเปิดให้ชาคิดสามนาทีตอบต้นไม่ผ่านครับแต่มีตัวซ้อนอยู่ครับ วิทยามุกดากร
ขออนุญาตผู้บรรยายครับ คู่ที่3นะครับที่สนามหนึ่งนะครับทีม23กับทีมไพโรจน์คาแคร์ นะครับ ทีม23กับทีมไพโรจน์คาแคร์พร้อมแล้วนำนักกีฬาลงสู่สนามได้เลยนะครับ23กับไพโรจน์คาแคร์ ไม่เป็นไรครับกรรมการนะทรมานเลยค่าตัวก็ไม่ได้ ที่จะสนามสองว่าไงครับผู้บรรยาย
สนามนี้ก็หมดเวลาเสมอกัน0-0ต้องหาผู้ชนะในการยิงจุดโทษ
ครับผม
เอาน้ำมาดื่มในสนามได้เลยครับ
ครับครับ
ยิงจุดโทษ
เบิร์ดข้างแล้วกี่คน ถามเนี่ยยิงจุดโทษข้างเขาให้ข้างกี่คน ถามเนี่ยถามคนนี้ ยิงจุดโทษข้างแล้วกี่คน สามใช่ไหม ถ้าไม่เข้าก็ตัดเป็นเดน
ข้างสามคน
สามคนใช่ไหม
ไม่เจาะเข้ามาอย่างเงี้ย
สามข้างละสามคนครับ
คนไม่น่าจะสีหน้าได้ประมอนมาผลแล้วล่ะ มอนมาใช่ไหม
จะหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษครับ ถึงเวลาแรกครับเสมอกันไปที่0-0บ้านหลุม
รายชื่อทีม23
2-3
พี่เลือกเลยพี่จะพาสนามไหน
ผู้ตัดสินก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับมาสมทบผู้ตัดสินจากระยอง นะครับใกล้ถึงละ ผู้ตัดสินพมรสุขพลอย
เล่นเลยเนี่ย เฮ้ยลูกโทษมึงเอาอะไรเนี่ย
มันไปไม่ได้ไปกินข้าว
เอาไหมเล่นลูกโทษกันไหมลอยเนื้องานมากินกัน
เอาแล้ว
คนที่หนึ่ง
จำไม่ได้ตามหลัง
กูก็สีเขียวเอง
ของยุทธ
เอาบอลสีแดง
เข้าครับ
เอาไหม
คนที่หนึ่งเข้าครับของห้วยแก้ว ต่อไปบ้านหลุมหมายเลข15ครับ สิริทัศน์ขำรอด คนที่หนึ่ง
เอาไม่เอาดูแลมากินกัน ลอยเนื้อมา วัดดวงกันเลย
มาดิ
อ๋อมา
สิริทัศน์ขำรอด คนที่หนึ่ง
สายหัว บัก
ไม่พลาดเหมือนกันครับ
เอาไอ้อะ เข้าเหมือนกันมาร้อยคนละร้อยสอง
แกจะเอาเงินฟาดหัวแม่มึง แต่แม่มึง
รู้ดิอ่ะจิ้มก็ไม่เอา
มาผมว่า
ฟิล์มมันไม่ต้องต่อราคา
คนที่สองของห้วยแก้วครับหมายเลข8
ก็ถูกมึงที่ผสมการ
คุณชวัฒน์ขิมอ้อยครับ
ไอ้แป้งซื้ออะไรกินกัน มึงอย่าบ้าไอ้โอ๊กไปให้เก็บหายเลยประตูตัวมันตัวเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าเฮ้ยอะไร
เฮ้ยมึงอย่า
ไม่พลาดครับ
เยี่ยมแซวไม่ได้นะกีฬาไอ้บ้าไอ้แม่งมีมาที่
เอาไม้ภาคหน่อยไม่ร้อย
คนที่สอง
ไปถูกคนอ่ะ
ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
ไปกินข้าว
ไม่ดังแล้วฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเครื่องเสียงไฟไม่ดังแล้วไม่ดังไม่ดังฮัลโหล
เฮ้ยเอ้ดูเครื่องไฟนี่ไม่ดัง
หมายเลข23ครับ จักรพันธ์ พัดแพรครับ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ดังฮัลโหล
เข้าอร่อยแล้วทิศ
ฮัลโหลฮัลโหลปลั๊กหลุดนะ
เต็มตีนเนี่ยตูมเนี่ย
โอ้ไม่พลาดครับ
มาเอ๊ะมานี่
จักรพันธ์พักทอง
อ่อนแย่มามึงอะ
ฮัลโหล test เปิดไม่ได้
เบอร์แกงตะกอน้อยอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เบอร์แกงตะกอ มา
คนที่3ของห้วยแก้วจูเนียร์ครับ
ตู้
หมายเลข
12หมายเลข12วิทยาพุทธากรครับ คนที่ 3
เอาหน่อย
ในทีมนี่ยิงได้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ได้เนาะ
ยิง3คน
แล้วในทีมนี่ยิงได้ทุกคนเลยไหมครับตัวสำรองก็ยิงได้
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
ครับ
ตัวสำรองยิงได้ครับ
ตัวสำรองเอาเฉพาะ
เอาคนเล่นก่อน
7คนคนเล่น7คนที่
เอาตัวคมหน่อยดิ
หมายเลข7
เอาที่คม
ตอนนี้หมายเลข7ของบ้านหลุมครับ
เนี่ย หมอจะเข้าวันนี้แล้วมั้ง
หมายเลข7ยุทธพงศ์พุทธทอง
ไปเลยไปเลย เชื่อหนุ่มกินได้เลยเบอร์7นี่
อ้าวแล้วเข้ารอบครับห้วยแก้วว่าเสียดายได้แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าโชว์ฟอร์มสุดยอดแล้ว
คนนี่
แต่บ้านหลุมก็เอาชนะจุดโทษมาได้3-2ครับ คู่ต่อไปได้ยินโค้ชตกเขาประกาศนะครับว่าใครเจอใคร สนามนี้กำลังจะเริ่ม สนามหนึ่งครับตรงสี ส้ม
หั่นให้อร่อยๆของเยอะ
เขียนผลบ้างบอส เขียนผลแล้วมั่งเขียนผลมั่งเดี๋ยวไม่รู้ใครเข้ารอบมั่ง
ยังมีทีมหน้ายังมี
สมุด
กินทั้งวันน่ะถ้าเหลือหลายทีขอให้สู้มือหน่อย